สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอล7M ครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันพุธที่ 3 กรกฎาคมปี 2567 ครับวันนี้จะมีอยู่ 4 คู่ 4 มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นเจลีกญี่ปุ่นครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสพบกับซากันโตสุครับผมเวลา5โมงเย็นครับคู่ต่อมาเป็นทิปเปริเกนนอร์เวย์ครับผมซันเดยอสครับพบกับทอมโซไอเอลครับผมณเวลาเที่ยงคืนตรงครับคู่มาเป็นเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับผมชาร์ลอต FC ครับพบกับอินเตอร์ไมอามี่ CF ครับณเวลา6โมงครึ่งครับคู่ต่อมาครับเป็นบาเซเรรูซาริยาครับผมอารันติโกมินไนโรครับพบกับฟาเมงโกณเวลา7โมงครึ่งโอเคครับ ขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7M ครับ สามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับ หากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมสำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับ เป็นการวิเคราะห์บอลเจลีกดิวิชั่น1ครับ ระหว่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสพบกับซากันโตสุครับผมเกมที่16แล้วนะครับเกมล่าสุดนะครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเปิดบ้านเสมอไป1-1ครับในการเจอกันมาโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไม่เคยแพ้เลยครับชนะ6เกมเสมอ4เกมแพ้0เกมครับสภาพทีมทางฝั่งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดครับเขาว่าจะมาบวก4-1 2-3ครับโดยมี3ประสานอย่างเรียวมิยาอิชิครับแล้วก็ยานเป็นริมเส้นครับโดยมีหน้าเป้าอย่างโรเบชไล่ล่าสกอร์เกมในวันนี้ครับถ้าทีมทางฝั่งซากันโตสูครับจะยังมีผู้เล่นบาดเจ็บได้แก่โยชิกินาราฮาระครับผมในตำแหน่งแบ็คขวาตัวกลางรุกอย่างฟูจิฮอนดะมาซาฮิโร่โอกาโมโตะครับผมประตูสำรองต่อไปครับคาดว่าจะมาบวก4-2-3-1ครับโดยมีหน้าเป้าอย่างไรอันครับฟอร์มล่าสุดนะครับเจ้าบ้านอันดับที่12เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้โตเกียวเวอร์ตี้1-2ครับฟอร์มล่าสุดแพ้ให้กับแพ้2เกมติดต่อกันแพ้4เกมจาก6เกมฟอร์มย่ำแย่มากครับมีดีอย่างเดียวเลยคือเกมรุกยิงได้15เกมติดต่อกันเกมในบ้านอย่างย่ำแย่ไม่ชนะใครมา4เกมจาก6เกมครับทีมเยือนอันดับที่18อยู่ในโซนตกชั้นครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้เละต่อคาชิวะเรโซครับผม1-4ครับฟอร์มล่าสุดแพ้2เกมติดต่อกันแพ้7เกมจาก10เกมฟอร์มห่วยมากๆเกมเยือนแพ้2เกมติดต่อกันแนวโน้มเกมนี้ครับเจ้าบ้านเกมล่าสุดแพ้คาบ้านต่อทีมท้ายตารางเกมนี้คงเน้นเป็นพิเศษครับเกมรุกยังจัดจ้านปัญหาเกมรับเนี่ยเปิดเกมรุกเต็มที่แน่นอนครับทีมเยือนเนี่ยโซนตกชั้นเล่นห่วยมากครับแต่ก็ยังมีกองหน้าที่ยิงได้อยู่ครับคงมาตั้งรับเราสวนกลับได้เสมอยังมีความหมายครับเกมนี้ครับว่าเจ้าบ้านน่าจะชนะได้อย่างไปได้ครับเพราะเจอกันมาไม่เคยแพ้นะครับเกมรุกเล่นได้ดีครับอาจจะต้องปรับเกมรับสักหน่อยครับสกอร์ที่ได้ครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสชนะ2-1ครับฟันธงโยโกฮาม่าเอฟมารินอสชนะครับคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลนอร์เวย์ที่เปริเกนครับระหว่างซันเดยอพบกับทอมโซไอเอลครับเกมที่13แล้วนะครับพวกไงเจอกันทั้ง2ทีมนะครับเกมล่าสุดทอมโซไอเอลเปิดบ้านชนะไป1-0นะครับในการเจอกันมาซันเดยอฟไม่ชนะมา5เกมติดต่อกันโดยที่เสมอ3เกมแพ้ไป2เกมครับถ้าที่ทางฝั่งซันเดยอฟครับเพราะว่าความพร้อมนั้นจะขาดตัวของอเล็กซานเดอร์นิลสันครับผมแล้วก็ดาเรลทิมเบอร์ทิเบลครับที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามครับในขณะที่พวกเขาจะมาในระบบ4-3-3ครับโดยมี3ประสานอย่างยาคอฟดันสบี้ครับผมอเล็กซานเดอร์รูท ชาเวเตอร์ครับแล้วก็เอมานมาโตวิชครับผมสำหรับทีมทางฝั่งทอมโซไอเอลครับสำหรับความพร้อมในวันนี้ไม่มีตัวของมิก้าคาเรล่าครับผมแล้วก็เวนการ์ดเอเรียนครับที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามครับด้านการจัดทัพคาดว่าเกมนี้ใช้ระบบ5-4-1ครับโดยมีหน้าเป้าอย่างยาคอบนาโปเลียนครับฟอร์มล่าสุดนะครับเจอกันบ้านเกมที่16ทีมบวยโซนตกชั้นเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้ฮาคามา1-2ครับในการเจอกันมาไม่ชนะใครมา6เกมติดต่อกันแพ้4เกมจาก6เกมมีเกมรับที่ยอดแย่ครับเสียประตูไปแล้ว12เกมติดต่อกันครับเกมในบ้านเนี่ยแพ้2เกมติดต่อกันทีมเยือนอันดับที่14ตกโซนตกชั้นครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้โม0-2ครับฟอร์มล่าสุดแพ้2ติดต่อกันไม่ชนะใครมา7เกมจาก10เกมเกมเยือนไม่ชนะใครมา4เกมติดต่อกันเยือนแพ้3เกมจาก4เกมฟอร์มไม่ค่อยต่างกันเลยครับแนวโน้มเกมในวันนี้ครับเจ้าบ้านห่างปลอดภัยแค่4คะแนนเกมนี้น่าจะเปิดเกมรุกใส่เต็มที่อย่างแน่นอนปัญหาเกมรับเสียทุกเกมครับคงต้องเน้นเป็นพิเศษทีมเยือนฟอร์มร้อนแรงแพ้มาต่อเนื่องพอๆกันครับเกมนี้มารับเราส่วนกลับครับแต่เจอกันเจ้าบ้านไม่สามารถชนะได้เลยครับคาดว่าเกมนี้จะเสมอกันไปครับเพราะเจอกันในบ้านเนี่ยซันเดย์ยอฟเสมอ3เกมเดียวกันสกอร์ที่คาดครับเสมอไป1-1ครับฟันธงรองทอมโซเอลครับสับคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับระหว่างชาร์ลอต FC ครับพบกับอินเตอร์ไมอามี่เซียเกมที่21ผลงานการเจอกันทั้ง2ทีมนะครับชาร์ลอต FC เปิดบ้านชนะไป1-0ครับในการเจอกันมาชาร์ลอต FC ชนะ2เกมเสมอ1เกมแพ้3เกมแต่ชาร์ลอต FC เนี่ยเล่นในบ้านชนะ2เกมติดต่อกันครับถ้าที่ทางฝั่งชาร์ลอต FC ครับมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่2รายได้แก่แบรนดอนแคมบิชจูเนียร์ยูโซครับคาดว่าจะมาบวก4-2-3-1ครับโดยมีหน้าเป้าอย่างแพทริกอาเกมังครับได้รับสกอร์เกมในวันนี้ครับสวัสดีทางฝั่งอินเตอร์ไมอามี่ CF ครับรับใช้ชาติหลายคนได้แก่เรียลเนลเมซี่มาติอัสโลฮาสลุยโชเรสครับผมยังมีผู้เล่นบาดเจ็บอีก3รายด้วยกันครับอย่างฟาคุนโดฟาเลสครับผมกับมาเชโลไวกันและสุดท้ายครับนิโคลัสไฟครับผมครับว่าจะมาบวก4-3-3โดยมีหน้าเป้าอย่างเรนโดคัมพานาฟอร์มล่าสุดนะครับเจ้าบ้านอันดับที่6เกมล่าสุดไปเยือนฮูสตันไดนาโมแพ้มา0-1ครับฟอร์มล่าสุดไม่ชนะใครมา5เกมติดต่อกันจาก8เกมครับเกมในบ้านยังแพ้แค่1เกมจาก11เกมในบ้านเนี่ยแพ้ยากมากครับไม่แพ้ใครในบ้านมา6เกมติดต่อกันแต่ฟอร์มล่าสุดในบ้านเนี่ยเสมอ3เกมจาก4เกมออกไปทางเสมอเยอะมากครับทีมเยือนอันดับที่1ครับเกมล่าสุดไปเยือนเนวิช FC ชนะมา2-1ครับฟอร์มล่าสุดไม่มีสตาร์ดังหลายคนครับแต่ก็ยังเล่นได้ดีอยู่ครับชนะ3เกมติดต่อกันชนะ7เกมจาก10เกมเกมรุกเนี่ยยอดเยี่ยมยิงต่อเนื่อง7เกมติดต่อกันเกมเยือนเล่นได้ดีครับเกมเยือนชนะ3เกมติดต่อกันเกมเยือนไม่ชนะใครมา5เกมติดต่อกันครับแนวโน้มเกมในวันนี้ครับเจ้าบ้านยังแข็งแกร่งครับเกมนี้เปิดเกมรุกเต็มที่ได้เปรียบทีมเยือนขาดตัวหลักเหลือเยอะครับทีมเยือนแม้ขาดตัวหลักเยอะแต่ก็ยังเล่นได้ดีอยู่ครับเกมนี้มารับเราสวนกลับเกมนี้คาดว่าน่าจะเสมอกันครับเพราะจ่าฝูงเกมเยือนไม่น่าแพ้มา7เกมติดต่อกันสกอร์ที่ได้เสมอกันไป0-0ครับฟันธงรองอินเตอร์ไมอามี่ CF ครับสำหรับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลกังเปโอนาตูบาซิเลรูครับชาริยาครับผมระหว่างแอตเลติโกมิเนโรครับพบกับฟาเมงโกครับเกมที่14ผลงานการเจอกันทั้ง2ทีมนะครับเกมล่าสุดฟาเมงโกเปิดบ้านแพ้ไป0-3ครับในการเจอกันมาแอตเลติโกมิเนโรครับชนะ5เกมเสมอ1เกมแพ้4เกมแอตเลติโกมิเนโรเปิดบ้านแพ้ในเกมล่าสุดครับแต่เจอกันมาในบ้านก็แพ้ยากมากครับถ้าทีมฝั่งแอตเลติโกมิเนโรครับจะมีผู้เล่นที่รับใช้ชาติหลายคนครับได้แก่เอดูอาโดวากัสกิเยเมอารีนาอารันแฟรงโกผู้เล่นบาดเจ็บเยอะมากเช่นกันครับได้แก่เอเวซอนเปาโรเลมอสเรนโซซาลาเวียอาริชอนซานตานาโอตาวิโอ ดานิเอล เปยา เฟเดริโก ซาลาโซ แล้วก็รูเบนครับผมคาดว่าจะมาระบบ 3-4-2-1 ครับโดยมีหน้าเป้าอย่างเฮาสำหรับทีมทางฝั่งฟลาเมงโกครับจะมีผู้เล่นรับใช้ชาติได้แก่ดาวิดรุยครับผมมีผู้เล่นบาดเจ็บเยอะมากเช่นกันครับได้แก่เอเวอร์ตันและก็อีกอร์เชซุสรวมไปถึงเอริกปูกาดนิโคลัสเดราคุสมาติอัสวินยากิเยโมบาเรราและก็จอร์เจียนเดอาราสกายตาครับคาดว่าจะมาระบบ 4-3-3 ครับโดยมีหน้าเป้าอย่างเปโดและราสกอร์เกมในวันนี้ครับฟอร์ล่าสุดนะครับเจ้าบ้านอันดับที่ 10 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอแอตเลติโกคูเนเช่มา1-1ครับฟอร์ล่าสุด6เกมในลีกล่าสุดชนะ2เกมเสมอ2เกมแพ้2เกมฟอร์มยังทรงตัวครับที่ในบ้านแพ้ยากอยู่ครับแค่เกม1เกมจาก6เกมในบ้านครับแต่ออกไปทางเสมอเยอะมากครับเกมในบ้านไม่ชนะกันมา4เกมติดต่อกันเกมในบ้านเสมอ2เกมติดต่อกันทีมเยือนอันดับที่1เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะคูไซโร่ MG 2-1ครับฟอร์มล่าสุดชนะ6เกมจาก9เกมใน6เกมแพ้แค่1เกมมีเกมรุกที่ดียิงไปแล้ว9ประตูติดต่อกันเกมเยือนน่าเป็นห่วงหน่อยครับเกมเยือนไม่ชนะใครมา4เกมจาก6เกมแนวโน้มเกมในวันนี้ครับเจ้าบ้านเล่นในบ้านได้ดีเจอกันในบ้านแพ้ยากครับเกมนี้เปิดเกมรุกเต็มที่ครับทีมเยือนจากฝูงปัญหาเกมเยือนนี่แหละครับคงมารับรถและรอสวนกลับเกมนี้คาดว่าฟลาเมงโกจากฝูงเบียดชนะได้อย่างแน่นอนครับเพราะเจ้าบ้านหาชนะไปไม่ได้เลยครับในช่วงหลังและเสียประตูทุกเกมในบ้านครับสกอร์ที่คาดครับฟลาเมงโกชนะ1-0ครับฟันธงฟลาเมงโกโอเคสการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากแนวนี้ครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้ผมนะครับด้วยนะครับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากแนวนี้ครับสวัสดีครับผม